เอาละครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆ มิตรรักนักเล่นเกมชาว Apex Legends ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาปลดล็อกนะครับเป็นสกินปืนระดับ Epic นะครับจากร้านค้าอีเวนต์นะครับ มันลดราคานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ สกินที่ผมใส่อยู่นี้นะครับ สกินตัวละครที่ผมใส่อยู่นี้ก็ซื้อมาจากร้านค้าซีซั่นนี้เหมือนกันนะครับ สวยนะผมว่าของคุณวัชนะครับ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ เป็นสกินปืนที่ผมอยากได้นะครับ เป็นสกินของ R310 นะครับ ปกติมันขาย 15,000 นะครับ อันนี้ก็ 15,000 เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้มันลดราคาเหลือแค่ 9,000 แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวซื้อไปเลยนะครับ ความจริงมันไม่ได้มีแค่อันนี้นะครับ มันมีอีกหลายสกินอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูร้านค้าสักหน่อยดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ สกินปืนก็มีเยอะเลยนะครับ มีอันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกกรอบรูปพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ กรอบโปรไฟล์นะครับ มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรสติกเกอร์ <laughs> เป็นสติกเกอร์ก็ไม่เชิงนะครับ มันจะเป็นเหมือนที่ฉายภาพนะครับ เอาไว้ตั้งตาม map ตามนู่นตามนี่ได้นะครับ มีที่ห้อยด้วยนะครับ เครื่องประดับอะไรพวกเนี้ยนะครับ รูปโปรไฟล์นะครับ มีสกินคุณหมอด้วยนะครับ เราสามารถซื้อนี้ได้ด้วยนะครับ ซื้อกล่องสุ่มนะครับ แพ็คสุ่มไอเทมได้นะครับ แล้วก็มีนี่นะครับเป็นกรอบของคุณแรปโซดี้นะครับ นี่สกินที่ผมพูดถึงนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยนะแต่พาดูให้หมดทุกอันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูปืนกันเนาะอันนี้จะเป็นคุณแรปโซดี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นคุณจิบาต้านะครับ จิบาต้านะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูพระเอกของงานเลยดีกว่านะครับ เป็นปืนนะครับ ว้าว สุดยอดไปเลยนะฮะนะครับแต่ก่อนผมใช้สกินนี้อยู่นะ เป็นสกินที่ได้ฟรีนะครับ ก็ได้สกินระดับ epic มาแล้วก็คงจะใช้สกินนี้แหละนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากปลดล็อกก็สามารถไปปลดล็อกกันได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะลดไปมากกว่านี้หรือเปล่านะ แต่คิดว่าไม่น่าจะลดไปมากกว่านี้แล้วแหละนะครับ เพราะว่าตอนมันขายใหม่ๆ มันขาย 15,000 เนี่ยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
เป็นแค่อีกก้าวในทิศทางที่ถูกต้อง
เดี๋ยวพามาดูสกินคุณวัชดีกว่า วัชนะครับชื่อเขา สวยอยู่นะครับ มันจะเป็นแบบออกแวววาวแวววาวนิดหนึ่งนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปละ